สวัสดีครับ
องสามสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
บ
นี่อันจะมาทำปูปลาสเตอ
วันนี้เนาะ
ปูนปลาสเตอร์มีตัวอะไรบ้าง
ร์
วันนี้เรียนจะมาทำปูนปลาสเตอร์นะคะ
อันนี้หอยทาก
มอไซค์
เอามอไซค์โอเคโอเค
มันมีมอเตอร์ไซ ค์นี่มีมอเตอร์ไซ
ป้าบูเข้าใจผิดคิดว่าหอยทาก
ค์ อันนี้ตัวอะไรป้าบู
อันนี้น่าจะไก่งวงอ่ะ
อาไก่งวงอาไก่งวง อันนี้ครับ อันนี้ตัวอะไรพี่อัน
อ๋อไม่ใช่ อันนี้นกอะไรนะนกอีแร้งอ่ะ
อ๋อ
อันนี้
อันนี้มี
นกอีแร้งไม่ใช่ไก่งวง
อันนี้มีตัวอะไรนะลูก ตัวไดโนเสาร์อันนั้นอะอะไรนะเหอะ ไดโนเสาร์อะไรนะ
ไม่ใช่ไดโนเสาร์ไอตัวมังกร
มังกร
เรื่องมังกรนั่นน่ะ
เขี้ยวกุดปะ
อะเขี้ยวกุด
นี่เขี้ยวกุดแล้วก็ มีหมามีหยอกด้วยหยอก
เฮ้ยมีโดเรมอนด้วย
เร็วๆมัน
<laughs> มีโดเรมอน
โอ้มีของโปรดป้าบูด้วย
แล้วก็มีเพนกวิน
นี่ตัวอะไรเนี่ย
ซันตาคลอส
อันนั้นซานตาคลอสหรือเปล่า
อ้าวซานตาคลอสเหรอโอเคเรามาทำกันเลยดีกว่า
แล้วก็มียังไม่ครบสิมีสิงโต
ก็เรามาเดาอย่างนี้เราไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรไง
อันนี้มีอะไรไม่รู้อ่ะงั้นเรามาทำกันดีกว่าอ่ะ
อันนี้ ใช่เรามาทำกันดีกว่าเราจะได้รู้ว่ามีตัวอะไรบ้าง
เดี๋ยวป้าบูจะทำกับน้องลี่จง
ใช่แต่ป้าบูจะทำแต่โดเรมอนเนี่ย
นี่อันจะเอาเมียว
พี่อันจะเอาแมว
โอเคป้าบูจะเอาโดเรมอน
เอาให้น้องลี่จงถือหน่อยให้น้องลี่จงถือหน่อย
น้องนี่จงเอาอีแร้งอ่ะ
อุปกรณ์ของเราก็จะมีนี่นะคะกล่อง
น้องเล็กจ
เดี๋ยวเราจะให้หมาม่าเป็น
ถ้วยตวง
องเอาอีแหวน
คนผสมปูนให้
ผสมปูนเอาไว้ผสมปูนนะคะ มีช้อนอ้าวป้าบูเราลืมอะไรรู้ไหม
มา ลืมอะไร
เราลืมกรรไกร
เอาเหรอโอเคแป๊บนึง
เราลืมกันไก
เราลืมกรรไกรไว้ตัด
เอาเมียวนี่อันเอาเมียว
น้องลี่จงเอาอันไหนครับน้องลี่จงหยิบเลยลูก <laughs> น้องลี่จงเอาอันยากหรือเปล่าน้องลี่จงเอาเพนกวินดีกว่าเพนกวิน
ไม่น้องเอาอีแหวน
<laughs>
ลี่อันบอกว่าใครปักกรรไกรแบบนี้อีกแล้วเนี่ยเดี๋ยวลี่อันก็เอามาเล่นหรอกลี่อันบอก
กรรไกรต้องระวังด้วยนะคะเด็กๆ
ใช่ต้องระวังด้วย อันนี้อัน
อย่าเอาไปเล่นตัดผม
นี่จงเอาอีแรงให้ลูกเอาเป็ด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 เอาตัวไหน
ตัวเองนะเอาวันนี้เราจะทำกี่ตัว
เอามอไซค์อ่ะ เอาด็อก
อันนี้เรา เราเตรียมให้พี่ลิอันกับน้องลี่จงเล่นนะคะปูนปลาสเตอร์เราสั่งมาจาก
ปูบัสเตอร์
โอ้ปูนปลาสเตอร์พี่อันบอก
สำเนียงชัดแจ๋ว
ต่อไปเรามาเทกันดีกว่าเราก็จะมีน้ำแบบมาเตรียมไว้แล้วก็มีแก้วใส่ไม่ใช่เทในนี้ลูกเราต้องผสมน้ำก่อนครับ
งานจะเทเอง ผสมน้ำ
อย่างแรกเราต้องผสมน้ำ
ผสม
นี่อันต้องรอก่อน
นี่ เราผสมน้ำ
ยกเล่นนะ นะลูกนะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วนี่
ต่อไปของป้าบู
ของป้าบ
มา
ู
จัดการเลยต่อไปเราก็จะใส่น้ำลงไปนะคะ
นี่
ค่อยๆใส่ค่อยๆคน
ป้ามาม่าอย่าเพิ่งใส่น้ำ
อย่าให้มันเป็นร่องแร่งเกิน
โอ้ย
ทำขยะ
อ๋อจะทำเค้กเหรอพี่อัน
ใส่น้ำมา
ไอ้หนูขยับเข้ามาอีกนิดไหมลูก
เดี๋ยวพี่ยันตกแน่นอน
<laughs> ครับผมทำปูนปลาสเตอร์กันอยู่
เบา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 ดิแอนเบาเบาพี่เบาพอก่อนพอก่อนพอก่อน
พอแล้วนี่ยังทำเอง
นี่อันก็คนไปด้วยถ้าเกิดว่าน้ำมันเยอะเกินปูนปลาสเตอร์มันจะไม่แข็งนะลูก
โอ้มาม่าว่าน้ำเยอะเกินนะพี่เนียน น้ำมันเยอะไปลูกเขาต้องผสมปูนลงไปก่อน
แล้วก็
คนก่อนคนก่อนคนก่อนมันอยู่ข้างล่าง
นี่โอเค คนก่อน ปูนตาไก่ตาไก่เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ดูเหมือนเนียนทำเหมือนขนมเค้ก
มามาช่วย
โอ้
มามาช่วยมามาช่วย
เลอะมาแล้วมั้ง
เดี๋ยวมันจะแข็งก่อนพี่เรียนจะไม่ได้ไปทำปูนก่อน
ทำเองทำเองทำเอง
เดี๋ยวมามาช่วยคนไงลูก
นี่อำเนียดูได้จังบอกจะแกะจะแกะ
นี่ เพราะว่าลี่อันชอบระบายสี ปูนพลาสเตอร์แล้วก็ มันก็จะไปซื้อมาเนาะ ซื้อมาให้พี่ลี่อันระบาย
ใช่
ใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็ ลองให้พี่อันลองทำเองเล่นเอง
นี่
ขอน้ำอีกนิดนึงครับ
ขอน้ำอีกนิดนึงครับ แล้วก็ทาใส่ คนเอ
คนเองพี่อันเลือกตัวเลยครับ
ง เอาเมียว
เอาเมียวเหรอเมียว
ทีแรกป้าบูเห็นก็จะเอาตัวอื่นแหละป้าบูดันมาเห็นโดเรมอนก่อน
บาบัวโดเรมอนน้องลิจงเอาอะไรครับ
น้องลิจงเอาตัวอะไรน้องลิจงเอาดัก
แต่มอเตอร์ไซค์ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าที่จับมันอันเล็กต้องรอมันแห้งสนิทมาก พี่อันค่อยใส่ลงไปแล้วตอกด้วยลูกตอกด้วยทำป๊อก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 ให้มันเข้ารู ให้มันเข้ารูด้วย เขย่าเขย่าไปด้วยเขย่าเขย่าไปด้วย ได้ไหมครับ <laughs> มามาถือให้มามาถือให้
นี่อันก็ตัก
ต้องเขย่าแบบนี้ด้วยนะคะจะได้ปูนจะได้ลงทุกร่องทุกรู ได้ไหมลูก <laughs> เอาตักใหม่ตักใหม่ครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปตากแดดวันนี้แดดมีแดด ช่วงปิดเทอม วันคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่ที่ยันก็มีกิจกรรมทำที่บ้านใช่ไหมครับผม
ที่จริงปูน <coughs> ที่จริงปูนแบบนี้มันไม่ต้อง ไอ้นี่นะเนี่ยแป๊บเดียวก็แห้งแล้วไม่ต้องถึงกับตากแดดหรอก
มันร้อนเลยเนาะ
ใช่
ปูนร้อนเลยอ่ะ
คุณร้อนเนี่ย
ใช่ จะเต็มแล้
จะมา
ว ยังครับอีกนิดนึงครับ
จะเหมา
มันต้องจับไว้ก่อนไหมอ่ะ
ใช่
เต็มแล้วพอแล้วครับพอแล้วครับพอแล้วครับพี่อันครับเดี๋ยวมา
พอแล้ว
เดี๋ยวเราเอาตัวอื่นต่อเลย
เราเอาตัวอื่นต่อเลย
เดี๋ยวพี่อันจะพูดตามมาใหม่โอ้ยมันต้องแบบว่าต้องจับไว้ก่อนนะเนี่ยเนาะ
ใช่
มันต้องจับไว้ก่อนลูก
นี่เดี๋ยวต่อไปนี่ยังจะเอา
เลอะแล้วอ่ะ
มอเตอร์ไซค์
ใส่แก้วไม่ได้แล้วมั้ง
ทำไมเลอะอย่างนั้น
เนี่ยใส่เลอะมากเลยอ่ะ เนี่ยใส่เต็มเลย
ก็เอาใส่ในแก้วไว้
ใส่ในแก้วไม่ได้
เราจะ ลองใส่ในแก้วไหมอ่ะ
ถ้าใส่ในแก้วหัวมันจะยุบ
ใช่สิหัวมันจะยุบอ่ะ ก็ต้องถือตากแดดแน่มามาเคยเรียนตอนเป็นเด็กด้วยมา ตอนป.4 ยังจำได้เลยครูให้ทำปูนปลาสเตอร์ แล้วก็ไปยืนตากแดดนะเอาถือตากแดดไว้อ่ะ เราต้องไปถือตากแดดไหม เอามือยื่นออกไปอย่างเงี้ยเดี๋ยวแป๊บเดียวเขาก็แห้งปะ หรือว่าเราต้องทำให้มันข้นๆกว่านี้
ทำมาใส่บ้าง
เห็นไหม อันนี้โดเรมอนของป้าปูของพี่จงก็
เราไปตากแดดกันไหมเดี๋ยวให้ป้าบัวไปตากแดดไหม ก็ไม่ได้อีกหัวยุบแน่นอน แล้วทุกทีเขาทำยังไงอ่ะที่เขามาขายให้เรา
ลอง
เอามอไซค์
มอเตอร์ไซค์อาเรียนใส่แล้วก็ขยุมขยุมหูเขาด้วยนะลูก
แสดงว่าเขาต้องทำข้นกว่านี้
ที่แว้นมอเตอร์ไซค์เลยนะ
แต่ก็ไม่ใช่อ่ะ
ทำข้นมันก็ไม่ลงข้างล่างนะ
มามา
ลง
เนี่ยทำไมหมามาเลอะขนาดนี้
มามา มามาเลอะเลย
<laughs> มามาเลยอ่ะเรียนใส่เลยลูก
เดี๋ยวนี้อันก็เลอะ
ถ้าเกิดเราใส่นี่ไป
เนี่ยมือนี่อันขาวหมดแล้ว
<laughs> เอ้ยหัว ไม่ใส่ไหนอ่ะ ป้าปู
ปูนอันเดียวป้าปูต้องถือจนถึงกี่โมง
เราลองเอากระดาษทิชชู่มาไหมกระดาษทิชชู่เปิดประตูเอากระดาษทิชชู่เอ้ยที่จะไม่เอาใส่ปากสิลูก no no no
ไม่ใช่ของ
เนี่ยกระดาษทิชชู่อยู่ตรงนี้
ไม่ใช่ของกิน
แต่มาจะลองเอากระดาษทิชชู่เข้าวางลงไปดีกว่า
จะเต็ม จะเต็มแล้ว
ก็ไม่ได้อะมันหลุด อ้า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  2 ต่อ 1
นี่
มันไม่ได้อ่ะ
2 ต่อ 1
ต้องเอาเดี๋ยวลองเอาปูน ผสมใหม่ไหมอ่ะ ตัวนี้เราไม่ได้นะคะเราคิดว่าน้ำมันเหลวไป
ใช่น่าจะเหลวไปเพราะว่าแป๊บเดียวมันแข็งตัวนะ
ต้องแบบ เทปูนลงอีกนิดนึงก่อนพี่เรียน โอ้แล้วก็คนอ่ะป้าบูลอง
อ่ะ
จะลองดูเนาะ
มาซามันเลอะ
เพราะว่าจริงๆแล้วว่าเขาไม่ได้เอาไปตากแดดนานเลยนะ
มันบ้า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 
แป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่ง
เอาตัวอื่นดีกว่า
<laughs> เอาตัวอื่นดีกว่า
เนี่ย
อ่ะอันนี้เอาตัวอื่นเลยลูกเดี๋ยวป้าบูทำค้างไว้อยู่
พี่ลองเอาตัวอื่นเอาใครครับเอาดอกไหมแพนกวินไหมแพนกวิน
เพนกวิน
แพนกวิน มาใส่ให้ไหม
ใส่เอง
พี่อันลองใส่เองครับ
มันเยอะเกินไปอ่ะ
มันหนาแล้วมันเหนิดแล้วใช่ไหมลูก
มันน่า
มันเหนิด
ไม่ลองเลย
ได้ไหมครับ
ไม่ลอง
มามาช่วยมามาช่วยเนาะ แต่มันเหนิดมากเลยนะครับคุณผู้ชม เราต้องบีบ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 เข้าร่องเข้ารูไป
เออเอาให้น้องให้น้องให้น้องอันนึงเอาให้น้องอันนึงน้องจะได้ไม่กวนพี่ลิอันลูก
เพนกวิน
อ๋อใช่ถูกแล้วเราต้องทำแบบนี้
ทำเหนืดๆใช่ไหม
ใช่
เอาตัวนี้
ทำเหนืด เนี่ย พี่อย่าเพิ่งเทนะลูก
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเรียนอย่าเพิ่ง
เล่นมั่วแล้วครับ
นี่นะก็จะเอาอันไหน
เอาอันใหม่เหรอ
เอาอันใหม่อันนู้นมันไม่ได้ ต้องเอาน้ำอีกอันหนึ่ง ต้องเอาน้ำ ต้องเอาน้ำเอาเทน้ำ
นี่จะแข็งแล้วหรือเปล่า
เนี่ยจะใส่น้ำใส่น้ำใส่น้ำ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็เอาไป ผึ่งแดดไว้
นี่มันจะใส่น้ำ
ยังไม่ได้ลูกยังไม่ได้เนี่ยของมาม่า เหมือนลายธงเลยเนี่ย
ของนี่อันเริ่มสองตัว
ของนี่อันสองตัวแล้ว <laughs> มันลิงใช่ไหมเนี่ย ไม่น่าเหมือนลิงเลย
นางเหมือนลิงทั้งสองตัวเลย เนี่ยตัวนี้อมเล็ก ตัวนี้อมเล็ก
อะไรครับ
อมเล็ก แล้วก็นกนี่อันทำไมมีด้วย
นกสวยไหมลูก
นกนี่อันทำไมมีด้วย
นกตัวนี้สวยมากเลยเนาะเนี่ยเนาะ
ตัวนกมามาก็มี
ไม่เป็นไรครับไม่ต้องแกะระบายแบบนี้แล้วครับเพราะเป็นฐานลูก นี่
นกนี่อันระบายอมอนเอ็ก
อันนี้เราเพิ่งทำครั้งแรกมันก็เลยแบบว่า เป็นยังไงเนาะ
นี่อันทำตัวเองอันนี้เอง
โอ้เก่งมากครับ
มดเอ็กตาสีบลู
ระบายเลยครับ มาดูเนี่ยระบายกันครับ
มาม่าครับ
ครับ
เอียนจะระบายได้ไหม
ระบายอันไหนครับ
ระบายเอาหมดเองเนี่ย
ระบายเลยครับ
นกนี่อันทำไมก็มี เนี่ยนกสองตัวนกนี่อันก็มีเหมือนนกนี้ของมาม่าไอ้ แล้วนกของ ตัวจริง ดำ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 